รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กับผมนาย
ภายในของ
คามามาจิดิฟจากประเทศอัฟกานิสถานครับ เป็นคณะกรรมการโต้วาทีระหว่างฝ่ายค้าน ฝ่ายชาวดอยนะ กับฝ่ายเสนอฝ่ายรัฐนะครับ คนขวาของผมนี่ก็คือ นายโมฮัมหมัดซาลีจากประเทศซีเรีย ส่วนคนซ้ายนายคริสติน่าซิลล่าจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
ข้อยุติวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของรัฐรักป่ามากกว่าชาวดอย
ครับ สวัสดีครับกับผมนายปานพรสันติวงศ์ประธานฝ่ายฝ่ายเสนอ เรื่อง รัฐรักป่ามากกว่าชาวดอยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันพิรมโพธินะคะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศราภรณ์ จาเมือง ฝ่ายรัฐบาลเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกวลี กันทวงศ์ หัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสรดาศรีสมบัติ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนดา นุ่นฝาย ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านค่ะ
ครับ วันนี้กระผมจะมาขออภิปรายในญัตติที่ว่ารัฐรักป่ามากกว่าชาวดอย รัฐตามแนวคิดของเบนจามิน นักสังคมศาสตร์ ได้แสดงทัศนะไว้ว่า รัฐในฐานะที่เป็นระบบราชการหรือเครื่องมือทางการเมืองที่เป็นปึกแผ่นและเป็นระเบียบทางกฎหมายที่มีความเป็นสถาบัน รัฐตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายว่า ระวัง ดูแล ป้องกัน สงวนไว้ เยียวยา ป่าตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง หมายถึงที่ที่มีต้นไม้ต่างๆขึ้นมา หรือตามพระราชบัญญัติป่าไม้ มาตรา สี่ หมายความว่าที่ดินที่ยังมิได้บุคคลใดได้ตามกฎหมายที่ดิน รัฐในสมัยใหม่ มิได้มีหน้าที่แต่เพียงการปกครอง ป้องกัน ทั้งจากภายในและภายนอก แต่ยังมีหน้าที่ในการบริหารจัดการ และให้บริการด้วย รัฐจึงจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะต้องเข้ามาบริหารจัดการป่า ให้อยู่กับพวกเราไปจนชั่วลูกสืบหลาน รัฐจึงจำเป็นอย่างยิ่งครับ ในการบริหารจัดการ และที่สำคัญกว่านั้นยังต้องทำหน้าที่เพื่อการอนุรักษ์ สงวน คุ้มครอง ฟื้นฟู ดูแลรักษาส่งเสริมทำนุบำรุงป่า และการอื่นเกี่ยวกับป่า ให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง พร้อมกลยุทธ์เสริมสร้างความร่วมมือของประชาชนเป็นหลัก จึงไม่แปลกใจหรอกครับว่า ที่เลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรเคยกล่าวว่าในบางจังหวัดนั้นมีพื้นที่ป่าเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต ลำปาง ลพบุรี อาจเป็นผลมาจากนโยบายปลูกป่าของรัฐ รัฐรักป่ามากกว่าชาวดอยอยู่แล้วครับ เพราะรัฐไม่เคยแผ้วถางป่า ไม่เคยทำลายป่า เหมือนคนบางกลุ่มที่ชอบแอบอ้างว่าเขารักป่า อ้างเอาวัฒนธรรมของเขา ซึ่งวัฒนธรรมที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของโลกเรา จนนำไปสู่ปัญหาภาวะโลกร้อน สุดท้ายนี้ กระผมก็ขอจะยืนยันว่าอย่างไรเสียรัฐก็รักป่ามากกว่าชาวดอย เพราะรัฐไม่เคยทำลายป่า เหมือนคนบางกลุ่มที่เอาวัฒนธรรมมาแอบอ้างครับ ขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันนะคะหัวหน้าฝ่ายค้านนะคะดิฉันนะคะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่รัฐบอกว่าชาวเขานะคะเป็นผู้ทำลายป่าวัฒนธรรมของเราเป็นวัฒนธรรมที่ป่าเถื่อนแล้วก็ทำลายป่าไม่จริงเลยนะคะชาวเขานะคะยึดถือว่าป่าเนี่ยคือหม้อข้าวหม้อแกงชาวเขาไม่มีทางที่จะทุบทำลายหรือว่าทำลายป่าที่เป็นหม้อข้าวหม้อไข่หม้อแกงของตัวเองหรอกค่ะ ดังจะเห็นได้จากนะคะรัฐอะแสวงหาประโยชน์จากป่ามากมายนะคะทั้งแบบมาว่าให้เราว่าไม่ดูแลป่าอย่างนั้นอย่างนี้พอเรารักษาป่าดีก็เอาป่าเหล่านั้นนะคะไปทำเป็นอุทยานท่องเที่ยวไปทำเป็นรีสอร์ทนั่นนู่นนี่นะคะทำให้แบบทำลายธรรมชาติมากกว่าที่เราเป็นอยู่อะค่ะค่ะดิฉันจะขอสรุปว่ายังไงชาวเขานะคะไม่มีทางเท่าทำลายถางป่าแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ เป็นฝ่ายสนับสนุนของฝ่ายเสนอนะคะ ดิฉันขอพูดถึงญัตติที่ว่ารัฐรักป่ามากกว่าชาวดอย รัฐไม่เคยแผ้วถางป่า มีแต่ชาวดอยที่แผ้วถางป่า แล้วบอกว่าเป็นการทำมาหากินหาเลี้ยงชีพของเขา และเอาวัฒนธรรมของเขาขึ้นมาอ้าง แต่ถ้าคุณคุณอยากจะใช้วัฒนธรรมมาอ้าง งั้นเราก็คงไม่มีข้อกฎหมายแล้วล่ะค่ะ เราก็ควรเอาวัฒนธรรมมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้เป็นข้อกฎหมายจะดียิ่งกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้สนับสนุนฝ่ายค้าน ดิฉันขอสนับสนุนความคิดเห็นของคุณเกวลี กันทวงศ์นะคะ ที่ว่าวัฒนธรรมของชาวเขาจะรักษาป่ามากกว่ารัฐ ดิฉันก็เห็นว่ารัฐมีแนวคิดแบบตะวันตกที่จะพยายามให้ป่าต้องปลอดคน ท่านผู้ฟังลองคิดดูสิคะว่า ป่าจะปลอดคนได้อย่างไร ในเมื่อมีป่าก็ต้องมีสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคน สิ่งเหล่านี้ย่อมต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้ว แนวคิดนี้ทำให้ดิฉันคิดว่า รัฐพยายามที่จะเบียดขัด เบียดขับให้พวกเราออกจากป่า หรือแม้กระทั่งความเป็นไทย เพื่อหวังผลประโยชน์ จากทรัพยากรต่างๆเหล่านั้น เพราะพวกเรามีเชื้อชาติ ภาษาและวัฒนธรรมที่ต่างจากคนพื้นราบ ทั้งๆที่เราพวกเราก็อาศัยอยู่ที่นี่มาเป็นร้อยร้อยปี ยังไงดิฉันก็ขอยืนยันนอนยันนั่งยันเดินยันเลยนะคะว่า ดิฉันและพวกชาวเขาทุกคนมีวัฒนธรรมที่รักษาป่ามากกว่ารัฐค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันเกศประพร ฟางเมือง ฝ่ายค้านของฝ่ายรัฐบาล ดิฉันไม่สนับสนุนความคิดของคุณโสรดาศรีสมบัติที่ว่าในเมื่อป่าก็ต้องมีชีวิต เพราะว่าดิฉันคิดว่ามันเป็นเพียงความคิดของพวกคนบางกลุ่มเท่านั้น ป่าก็ต้องอยู่ส่วนป่า ปล่อยให้มันจัดการในตัวมันเอง บางครั้งคนไม่ต้องเข้าไปยุ่ง รัฐบาลไม่ต้องการที่จะแสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากป่า และไม่ต้องการที่จะเบียดขันใครออกจากความเป็นไทย เพราะประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตย เข้าใจในสิทธิมนุษยชนทุกคน พวกเราเพียงแต่ต้องการให้ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวของมันเองเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้สนับสนุนฝ่ายค้าน ไม่ขอสนับสนุนคำพูดของคนบางกลุ่มที่ว่า ยกเลิกกฎหมายแล้วเอาวัฒนธรรมป่าเถื่อนมาใช้แทน คุณรู้ได้อย่างไรคะว่า วัฒนธรรมของชาวเขาป่าเถื่อน แล้วกฎหมายของคนเมืองที่ว่ายุติธรรมแล้วนั้น มันยุติธรรมจริงหรือกับคนบางกลุ่มอย่างพวกเรา เพราะชาวเขาอย่างเราและกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ไม่ได้รับสิทธิ ต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งสิทธิในการศึกษา กฎหมายสำหรับเราชาวเขาและกลุ่มคนจน หรือกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ สุดดังคำกล่าวที่ว่า คุกมีไว้ขังคนจน แล้วจะให้เรา ชาวเขายอมรับและปฏิบัติตามกฎหมายของรัฐบาลที่ออกมานั้นได้อย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ จากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองได้กล่าวมานั้น กระผมขอยืนยันนั่งยันนอนยันว่าอย่างไรก็แล้วแต่รัฐรักป่ามากกว่าชาวดอยนะครับ โดยผมขออนุญาตยกแนวคิดของนายสมบูรณ์คองศิริวัฒน์อัยการจังหวัดกระบี่ แนวคิด เรื่องป่าก็คือป่า ผู้ใดจะยึดครอง ถือครอบครองไม่ได้ เป็นเจ้าของและทางราชการนอกจากต้องปกป้องป้องกันมิให้มีการลุกรานทำลายป่า ยังเป็นภารกิจสำคัญ ต้องยึดป่าคืนจากผู้บุกรุก ผู้บุกรุกที่ทำลายป่า คือ ชาวดอย ชาวดอยที่ไม่ได้รักป่าจริง
จบแล้วใช่ไหม
ขอจบแล้วครับ
ค่ะดิฉันนะคะหัวหน้าฝ่ายค้านนะคะดิฉันนะคะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่รัฐบอกว่าชาวเขานะคะเป็นผู้ทำลายป่าวัฒนธรรมของเราเป็นวัฒนธรรมที่ป่าเถื่อนแล้วก็ทำลายป่าไม่จริงเลยนะคะชาวเขานะคะยึดถือว่าป่าเนี่ยคือหม้อข้าวหม้อแกงชาวเขาไม่มีทางที่จะทุบทำลายหรือว่าทำลายป่าที่เป็นหม้อข้าวหม้อแหม้อแกงของตัวเองหรอกค่ะ ดังจะเห็นได้จากนะคะรัฐอะแสวงหาประโยชน์จากป่ามากมายนะคะทั้งแบบมาว่าให้เราว่าไม่ดูแลป่าอย่างนั้นอย่างนี้พอเรารักษาป่าดีก็เอาป่าเหล่านั้นนะคะไปทำเป็นอุทยานท่องเที่ยวไปทำเป็นรีสอร์ทนั่นนู่นนี่นะคะทำให้แบบทำลายธรรมชาติมากกว่าที่เราเป็นอยู่อะค่ะ ค่ะดิฉันจะขอสรุปว่ายังไงชาวเขานะคะไม่มีทางเท่าทำลายถางป่าแน่นอนค่ะ